สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินนะครับก็มาตามออเดอร์ที่เราเตรียมแพ็คส่งให้กับลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้าสั่งคละกันหลายรสชาตินะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเอาไปขายนะครับหลายรสหลายแบบนะครับเบื้องต้นนะครับลูกค้าสั่งข้าวเกรียบปลาเส้นปลาทูเส้นเล็กหรือแคปปลาทูเส้นเล็กนะครับจำนวน 4 กิโลนะครับแล้วก็สั่งข้าวเกรียบนะครับปลาเส้นเส้นเล็กรสกุ้งนะครับหรือว่าแคปรสกุ้งนะครับก็ 3 กิโลนะครับแล้วก็สั่งข้าวเกรียบปลาแผ่นเล็กนะครับอร่อยไม่เหมือนใครใครกินติดใจใครขายมีกำไรงามนะครับแล้วก็สั่งแผ่นกุ้งนะครับแผ่นกุ้งเล็กนะครับแล้วก็เราก็แถมนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นข้าวเกรียบปลาเส้นรวมมิตรนะครับซึ่งเป็นตัวที่เปิดใหม่
Wow. Wow.
ลูกค้าที่สนใจข้าวเกรียบนะครับก็สามารถทักมาหาเพจของเราได้เลยนะครับวันนี้พนักงานเตรียมแพ็คออเดอร์นะครับ
ข้าวเกรียบโรงผลิตเรา แพ็คถุง500กรัมมีบริการจัดเก็บปลายทาง
1 กิโลเราก็ขาย 10 กิโลส่งด่วนฟรีทั่วประเทศได้ราคาส่งไปเลย
10 กิโลรอรับถึงหน้าบ้าน 10 กิโลทอดขายมีกำไรงาม 100 กิโลส่งสปป.ลาวแล้วขอบคุณที่สนับสนุนกิจการของพวกเราและติดตามได้ที่เพจของพวกเราขอบคุณมากครับ